ไปที่ชนแดนเพชรบูรณ์นะไปดูข่าวชาวบ้านบ้างนะครับ
ครับ
เร่งล่าตัวคนร้ายนะกระหน่ำยิงอดีตนายกอบตลาดแคเสียชีวิตหน้าบ้านนะครับ นี่นะฮะยิงนายกอบตเลยนะฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มายิงเลย
นี่เขากำลังเลือกตั้งอบตไม่ใช่เหรอเนี่ยตอนนี้
ครับ
ถูกไหมฮะ ตำรวจสภ.ดงขุยครับได้รับแจ้งเหตุคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้ายิงนายสราวุธวงคำจันทร์ นะฮะอดีตนายกอบตลาดแคเสียชีวิตนะครับ ที่เกิดเหตุก็พบร่างนายกอดีตนายกอบตฮะถูกยิงด้วยอาวุธปืนนะฮะเข้าที่คอหนึ่งนัดไหล่ซ้ายและไหล่ขวาข้างละหนึ่งนัดนะฮะหน้าท้องด้วยต้นแขนด้วยนะฮะก็เลยเสียชีวิต
โดนไปห้าฮะ
เออสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้เสียชีวิตกำลังยืนโทรศัพท์ข้างรถฟอร์จูเนอร์ คนร้ายก็สวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าและเสื้อแขนยาวสีดำเกงขายาวสีดำขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีน้ำเงินดำไม่ทราบทะเบียนนะครับยิงผู้เสียชีวิตไปห้านัด แล้วก็ขี่รถหนีไปทางบ้านลาดแคใต้ออกทางเขาชะโงก
ครับ
นะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ดงขุยและสภ.ชนแดนได้วิทยุสกัดจับตัวคนร้ายทุกเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนีนะครับ ยังไร้วี่แววนะฮะเบื้องต้นตั้งประเด็นการก่อเหตุไว้ว่ามีทั้งเรื่องการเมืองหรือเปล่า เรื่องส่วนตัวแล้วก็อาจจะมีเรื่องธุรกิจนี่ครอบจักรวาลเลยนะฮะ
ครับ ฮะสามปม
ล่าสุดเช้าวันนี้ญาติผู้เสียชีวิตได้นำร่างผู้ตายมาทำพิธีรดน้ำศพในช่วงสายนะฮะญาติมุ่งเน้นไปที่ประเด็นการเมืองท้องถิ่นมากกว่า ผู้สื่อข่าวได้คุยกับภรรยาของผู้ตายนะฮะคุณกุลวดีบอกว่า ผู้ตายนั้นกำลัง ผู้ตายนั้นอยู่ระหว่างการจะ ระหว่างเลือกตั้งนายกอบต
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นประเด็นการเมืองเธอเชื่อว่าเป็นสาเหตุหลักที่ฝั่งตรงข้ามจะกำจัดสามีเธอ
อืม
เพราะผู้ตายไม่มีประเด็นเรื่องอื่นนะมองว่าเป็นเรื่องการเมืองแน่นะฮะที่สำคัญเนี่ยผู้ก่อเหตุน่าจะโดนรับจ้างมา
ครับมือปืนรับจ้าง
ประเด็นนะประเด็นที่ว่าจะมีการลงขันฆ่าสามีเธอนั้น เธอบอกว่าเป็นไปได้และก็จะมีการเลือกตั้งนายกอบตอยู่แล้ววันที่สิบเอ็ดนี้
ครับ
สิบเอ็ดมกราคม
อืม
นะฮะเธออยากจะให้ช่วยจับคนร้ายให้ได้นะฮะ ส่วนคนที่สั่งขอให้เวรกรรมมันตามทันนะฮะและเขาจะต้องชดใช้นะฮะพวกนี้หนีกฎหมายได้แต่หนีเวรกรรมไม่ได้แน่นอนนะฮะอ่ะฟังเสียงคุณกุลวดีฮะ
แฟนหนูอะ เป็นอดีตนายก แล้วแกก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรแล้วตอนที่แกพักมาห้าปีอย่างเงี้ยค่ะที่แกโดนคดีจากการร้องเรียนของฝั่งตรงข้าม ซึ่ง ตอนเนี้ยแกกำลังจะลงได้เพราะแกพ้นห้าปีแล้วแกกำลังจะกลับมา ซึ่งถ้าเป็นประเด็นทางการเมืองหนูคิดว่ามันเป็นสาเหตุหลักที่ ฝั่งตรงข้ามจะต้องกำจัดแกก่อนที่แกจะได้ขึ้นมาค่ะอยากให้จับคนร้ายได้ค่ะ ต่อให้จะไม่ซัดทอดหรืออะไรก็คือขอแค่จับคนผิดมาลงโทษ ส่วนคนที่สั่งหนูก็ขอให้มันเป็นเวรกรรมที่เขาจะต้องชดใช้ ด้วยชีวิตเหมือนกันค่ะทางการเมือง
เนี่ยฮะก็ตำรวจตั้งสามปมที่พี่ติ่งเล่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะการเมืองนะฮะขัดแย้งส่วนตัวขัดแย้งธุรกิจแต่ภรรยาบอกไอ้ไอ้สองปมหลังเนี่ยตัดเถอะ
ฮะ
ปมแรกฮะการเมืองอย่างเดียว
อืม มั่นใจเรื่องการเมืองนะฮะ
เออดูจากสถานการณ์ที่เจ้าตัวเนี่ยก็จะกลับมาลงสมัครรับเลือกตั้งอบตอีกมันชัดเจน
ครับตอนนี้เขากำลังอยู่ระหว่างหาเสียงอบตกันอยู่นะ
ครับ
วันที่สิบเอ็ดมกราคมนี้นะ
เออ
เลือกตั้งนายกอบตทั่วประเทศนะ
ก็อีกไม่กี่วันก็จะ
เออก็จะเลือกกันอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
เนี่ยเลือกเลือกตั้งกันแล้วอ่ะ นะฮะแล้วก็มาโดนยิงซะก่อนเมื่อคืนนะฮะ